ถอดรองเท้า
พ่อหนูไม่อยากกินสีตัวเหรอ
ม้าลายกินสิงโตไม่ได้ สิงโตกินม้าลายไม่ได้
สี สีก็เกมอะไร
เออสิงโตแกล้งม้าลาย
อูฐอะอูฐอะ อูฐอะ อูฐกี่ตัวอายุ
หนึ่งสอง
ทำไมอูฐตัวนั้น
สาม
หลังอูฐตัวนั้นเป็นอะไรวะยุมันเป็นแผลอะ
อุแผล
มีแผลด้วยที่หลัง อืม
โอ้แผล อุแผล
อูฐเป็นแผล
อุปุไปให้หมอ
เอออูฐไปหาหมอ อูฐเป็นแผลอะไรอะ อืม เป็นแผล อูฐไปหาหมอ